ไดมอนแซลมอนโต๊ะเดียว ฝีมือเชฟระดับโรงแรม 5 ดาว ใช้แซลมอนสดจากนอร์เวย์ คุณภาพสูง เกรดพรีเมียมขึ้นห้าง แต่ขายราคาตลาดนัด มาตามมาครับ
สวัสดีค่ะ ร้าน Diamond Salmon นะคะ ที่ร้านก็จะเน้นขายเป็นแซลมอนซาซิมิค่ะ แซลมอนเรานะคะที่พิเศษเลยคือมันเป็นแซลมอนสดนำเข้าจากนอร์เวย์ก็คือเรารับผ่านทางซัพพลายเออร์ที่เขานำเข้ามาในไทยนะคะ แล้วก็ความแตกต่างของร้านเราที่เรามั่นใจเลยก็คือความสะอาดทำให้ปลาเนี่ยมันสดสดอยู่ได้นานกินแล้วก็คือแบบอร่อยไม่คาว คือลูกค้าที่ติดใจอะค่ะเขาจะบอกเลยว่าซื้อจากร้านหนูไปแล้วก็คือเก็บไว้ในตู้เย็น2วันกินก็ยังอร่อยกินก็ยังสดอยู่ เพราะว่าเนี่ยแหละค่ะเราก็มีเคล็ดลับในการทำเดี๋ยวจะเห็นตอนที่เราแล่ว่าเรามีกระบวนการทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้ปลาของเราอะสดนานอร่อยค่ะ เราก็จะมีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดเลยค่ะ ก็คือจะเริ่มต้นตั้งแต่ 249 บาท ไล่ไปจนถึง 300 ครึ่งโลก็ 500 1 กิโลก็ตอนนี้น้ำหนักชั่งรวมหนังอยู่ที่ 1,050 บาทค่ะ ช่วงต้นปีจะเป็นช่วงที่ปลาราคาค่อนข้างสูงก็เลยจะอยู่ราคานี้ แต่ว่าถ้าช่วงไหนปลาราคาไม่สูงเงี้ยค่ะ เราก็จะปรับลดลงไปเรื่อยๆอย่างถูกสุดที่เราเคยขายอยู่ก็จะอยู่ที่กิโลละ 845 บาทค่ะตอนนี้เราก็จะขายอยู่ 2 แบบนะคะ เป็นแบบที่ชั่งพร้อมหนังกับตัวชั่งเนื้อล้วน ทางร้านเราจะเรียกว่าตัวพรีเมียม ก็คือจะเลาะหนังออกก่อน เลาะเนื้อเบาออกก่อน แล้วก็ชั่งให้ลูกค้าค่ะ อย่างเช่นลูกค้าสั่ง 1 กิโลก็จะได้น้ำหนักเนื้อแซลมอนล้วน 1 กิโลเต็มเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะราคาสูงหน่อยจะอยู่ที่ 1,350 บาทค่ะ ก็ที่ร้านก็จะเป็นแบบเป็นร้านขายแบบสไตล์เล็กๆ แล้วก็ราคาถูกนะคะ คือร้านเราก็อย่างที่เน้นเลยก็คือคุณภาพดีราคาถูกค่ะ เหมือนเหมาะกับคนที่แบบว่าคือเราอยู่บ้านไม่ต้องไปไหนไกลไม่ต้องไปกินของในห้างราคาสูงราคาแพงอย่างเงี้ยค่ะ ก็แวะมาซื้อที่ร้านเรามานั่งเล่นนิดหน่อยๆมานั่งทานกันได้ค่ะ คือร้านเราเป็นร้านเล็กๆก็โต๊ะก็ไม่ได้เยอะมีอยู่โต๊ะเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะซื้อกลับก็คือแบบเหมือนอยู่บ้านหาอะไรกินอร่อยๆเล่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ เมนูขายดีที่ร้านหลักๆเลยจะเป็นตัวซาชิมิใช่ไหมคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวแซลมอนดองกุ้งดองค่ะราคานี่บอกตามตรงว่าแบบไม่แรงเลยคือแบบเริ่มต้นที่130 บาทเท่านั้นค่ะแซลมอนดองก็จะมีพริกกระเทียมให้มีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมะนาวสดรสเด็ดแซ่บแน่นอนค่ะแล้วก็ลูกค้าติดใจหลายคนค่ะกับเมนูนี้แซลมอนดองค่ะแล้วก็มีนิดหน่อยก็จะมีเสริมเป็นแบบสเต็กเทอริยากิอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่ไม่ทานดิบแล้วก็มีเป็นซูชิหน้าต่างๆนิดหน่อยค่ะราคาก็เริ่มต้นแค่10 บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็สำหรับตัวเกดเองนะคะที่เมื่อก่อนก็คือ เป็นผู้หญิงที่แบบค่อนข้างช่างฝันนะคะก็เรียนจบมาทำงานโรงแรมทำงานครัวอยู่ในโรงแรมก็คือได้ทำตามความฝันไปต่างประเทศไปทำงานโรงแรมในต่างประเทศก็คือชอบกินอะไรอะค่ะก็อยากขายอันนั้นใช่แล้วก็เลยมีเพื่อนก็คือเพื่อนก็เลยชวนเคยขายแซลมอนเพื่อนก็โอเคประสบความสำเร็จก็เลยชวนเรามาลองแบบลองขายดูบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเราส่วนตัวเราก็ชอบกินอยู่แล้วแล้วก็ซูชิอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีความชอบกินเหมือนกันแล้วเราก็เลยมีความคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราเปิดร้านขายอันเนี้ยเราทำซูชิขายอ่ะเราจะทำให้แบบมันถูกปากเราอ่ะอย่างน้อยเราต้องกินของอร่อยคนอื่นก็ต้องได้กินของอร่อยด้วยค่ะของเราก็คืออย่างซูชิที่เราตั้งใจคือหนึ่งเลยข้าวเราต้องไม่แห้งและต้องมีรสเปรี้ยวนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ทำมันออกมาแล้วก็โอเคลูกค้าก็ชอบเราก็ชอบก็พอใจแล้วก็แบบราคาก็ถูกอย่างเงี้ยค่ะย่อมเยา10 บาท ก็สำหรับร้าน Diamond Salmon ของเรานะคะตอนนี้ตั้งอยู่ที่สี่แยกแม้นศรีนะคะก็จะใกล้ๆกับวัดภูเขาทองค่ะตรงเส้นถนนวรจักรค่ะหน้าร้านนะคะก็สามารถจอดรถได้แป๊บหนึ่งได้ค่ะแบบสักแบบไม่เกิน20นาทีอะไรเงี้ยค่ะครึ่งชั่วโมงก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็ สามารถทักมาสั่งผ่านแฟนเพจ Facebook ได้นะคะ Diamond Salmon ค่ะ search ในเพจ Facebook ได้เลยก็เราก็มีบริการแบบว่า เรียกรถส่งให้อย่างเงี้ยค่ะลูกค้าทักมาส่งที่อยู่มาเราก็เรียกรถส่งให้หรือว่าลูกค้าจะเรียกรถมารับเองก็ได้แล้วก็เบอร์โทรนะคะ 095-996-4993 ค่ะ ก็เป็นเบอร์โทรต่อตรงของหนูเลย แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะมีทางผ่านทางแอป Delivery อะค่ะ ก็จะมี Line Man Grab Robinhood แล้วก็ Shopee ค่ะ search Diamond Salmon ได้เลยค่ะ เปิดทุกวันนะคะ แล้วก็จะปิดทุกวันที่ 23-24 ของเดือนค่ะ วันเวลาเปิดเที่ยงนะคะ แล้วก็ last order ตอน 3 ทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็ปิด 5 ทุ่มค่ะ ก็คือดึกๆลูกค้าจะมากลับบ้านดึกหรือว่าอะไรก็ แวะมาเอาตอนดึกได้ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้มาลองร้านเล็กๆกับความฝันเล็กๆของหนูนะคะ ก็ของเราตั้งใจทำสดใหม่ น้ำจิ้มที่อร่อยที่เด็ดก็คือเพราะว่าปั่นใหม่ทำใหม่ทุกวันค่ะ ตั้งใจทำเรากินของอร่อยก็อยากให้คนอื่นได้กินของอร่อยด้วยค่ะ
น้องเกดเริ่มต้นจากศูนย์สู้จนมีร้านของตัวเอง เพราะเชื่อว่าของตัวเองดี มีคุณภาพ รสชาติดีเลิศ น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย ลูกค้านิยมชื่นชอบ บอกกันปากต่อปากคิวเดลิเวอรี่มากันรัวๆ เป็นอีกหนึ่งร้านอร่อยในดวงใจของมาตามมา จะมานั่งทานที่ร้านก็ได้ จะสั่งกลับบ้านก็ดี ขอเชิญทุกท่านมาอิ่มอร่อยและมีความสุขที่ร้าน Diamond Salmon มาตามมาครับ